ด้านหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาก็ได้มีการจัดกำลังพลเพื่อปฏิบัติภารกิจในการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและบรรเทาภัยพิบัติในเมียนมานะคะโดยพลเอกนพดลปิ่นทองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาก็ได้สั่งการตรวจสภาพความพร้อมของกำลังพลและยุทโธปกรณ์ของชุด USAR ค่ะปฏิบัติการค้นหาและกู้ภัยและชุดประเมินความเสียหายของศูนย์ฝึกบรรเทาสาธารณภัยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและบรรเทาภัยพิบัติและช่วยเหลือคนไทยที่ประสบเหตุอยู่ในเมียนมาที่เมืองมันดาเลย์ด้วยรวมไปถึงที่เมืองเนปิดอร์และย่างกุ้ง สำหรับชุด USAR นี้นะคะเป็นปฏิบัติการค้นหาและกู้ภัยก็จะมีกำลังพลชุดละ6นายค่ะปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ที่มอบหมายคราวละ1พื้นที่เป็นเวลา3วันและชุดประเมินความเสียหายก็จะทำการประเมินความเสียหายและประมาณการความต้องการเพื่อเตรียมให้การช่วยเหลือในระยะต่อไปห่วงระยะเวลาปฏิบัติงานก็คือตั้งแต่ 30 มีนาคมไปจนถึง 3 เมษายนหรือจนกว่าจะจบภารกิจแต่เหตุการณ์นี้นะคะยังคงต้องเฝ้าระวังกันต่อเพราะว่าหลังจากเกิดแผ่นดินไหวครั้งรุนแรงที่มีขนาด 8.2 ที่เมืองมาดาเลย์ ก็หลังจากนั้นเนี่ยในประเทศไทยเฉพาะเมื่อวานนี้วันศุกร์รวมถึงเมื่อวานช่วงเช้านะคะ
ค่ะ
After Shock ที่เราสามารถรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนก็ประมาณ 27 ครั้งซึ่งเมื่อวานนี้ตั้งแต่เช้าจนถึงบ่ายที่เมียนมาก็เกิดแรงสั่นสะเทือนเพิ่มขึ้นอีกมีครั้งที่รุนแรงที่สุดเนี่ยก็จะประมาณขนาด 5.9 ก็จะไปซ้ำเติมบ้านเรือนของเมียนมาที่เขาพังราบเป็นหน้ากลองอยู่แล้วนะคะก็ทำให้พังยิ่งขึ้น
ค่ะ